กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันจันทร์โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วนะ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท แล้วก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วไปตามลำดับนะครับ ก่อนอื่นอ่ะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้อ่ะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอ่ะก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะมาเริ่มต้นดูกันเลย เจ้าชะตาคนวันจันทร์ในเดือนนี้คุณน่ะจะใช้ชีวิตด้วยความชัดเจน ในท่าทีการแสดงออกสิ่งต่างๆโดยจะเปิดเผยถึงความคิดความต้องการให้คู่ของคุณได้รับรู้ว่าคุณน่ะรู้สึกไม่พอใจแล้วก็เบื่อหน่ายกับความรักที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ในขณะที่คู่ของคุณน่ะดูเขาจะมีความเฉยชาไม่หวานชื่นทางด้านความรักสักเท่าไหร่อ่ะ หรือเขาอาจจะมีความจริงจังในการใช้ชีวิตทำสิ่งต่างๆในหนทางความเชื่อของเขาอยู่ก็ได้นะเนี่ยซึ่งก็จะดูขัดแย้งไม่ได้ดั่งใจในสายตาของคุณไปซะทั้งหมดเลยอ่ะ ตัวคุณอ่ะจะรู้สึกถึงปัญหาที่ต้องแก้ไขแล้วก็ต้องคอยประคองสถานการณ์ความสัมพันธ์เนี่ยให้มันผ่านไปได้ให้ได้ในแต่ละวันนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาจากการกระทบกระทั่งกันจริงๆ หรือว่าจะเป็นปัญหาในความคิดความรู้สึกของคุณเองก็ได้นะ มันจึงเป็นช่วงเวลาที่ต้องมาแยกกันอยู่อย่างสันโดษอ่ะเป็นการให้เวลากับตัวเองเพื่อคิดวิเคราะห์ถึงสถานการณ์เรื่องราวปัญหาต่างๆอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะการที่คุณอ่ะ พยายามหลบมาอยู่นิ่งๆแบบนี้เนี่ยคุณก็ไม่ได้ต้องการให้ความรักเนี่ยมันต้องเสียหายแล้วก็จบกันลงไปหรอก คุณนะอยากให้มีการลุกมาเดินหน้าพูดคุยแก้ไขให้ความรักเนี่ยมันกลับมาคืนดีปรับความเข้าใจกันอยู่นะ แต่ปัญหาก็คือสถานการณ์ที่มันดูหยุดนิ่งไม่เดินหน้าทำอะไรกันเลย ตัวเขาก็ยังคงเป็นแบบเดิมๆอาจจะเพราะมองความต้องการของคุณไม่ออกหรือไม่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคุณไม่พอใจอ่ะแต่ก็ยังรอดูท่าทีพิจารณากับเรื่องราวต่างๆอยู่นะ บางทีเขาอาจจะไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาที่เขาต้องลุกมาแก้ไขก็ได้นะครับเนี่ย และสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็จะยังคงมีความรักมีความหลงใหลตัวคู่ของคุณอยู่เหมือนเดิมนะแม้จะแสดงออกถึงความไม่พอใจหรือทำตัวห่างเหินเมินใส่เขาแค่ไหนอ่ะแต่คุณก็ไม่สามารถที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้นะครับโดยที่ปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขให้เป็นอย่างที่ใจคุณต้องการในช่วงนี้อ่ะแต่ถ้าร้ายแรงหน่อยนะบางท่านน่ะอาจจะมีปัญหารักสามเศร้าที่ซ่อนเร้นกันอยู่ในใจก็ได้นะ แต่ยังไงก็ขอให้คุณน่ะใช้ความพยายามในการประคองรักษาความรู้สึกต่างๆให้มันผ่านในช่วงนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ โอเคนี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่2ดาบนะ ตัวเขาอ่ะก็ลังเลอยู่เหมือนกันแหละว่าจะเดินหน้ายังไงกับความสัมพันธ์ในตอนนี้อ่ะเนี่ยเขาก็เห็นแล้วแหละว่าคุณน่ะ มีความไม่พอใจอยากที่จะมาพูดคุยหาทางออกในเรื่องราวปัญหาตรงนี้อ่ะ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นไพ่ Tower ไพ่สามเหรียญนะครับเขาก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันค้างคากันไปแบบนี้เลยแล้วก็เดินทางแยกออกจากกันเหมือนกับไม่อยากจะเผชิญหน้ากับคุณน่ะ อีกแง่หนึ่งก็คือเขารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องแก้ไขไงถ้าหากว่าจะมีปัญหาหรือว่าจะมีสิ่งร้ายๆลบๆเกิดขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกับปล่อยให้มันแตกเสียหายกันไปเลยประมาณนี้ครับ แต่อีกใจหนึ่งอ่ะเขาก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะว่าจะมีการเดินหน้าหันหน้ามาพูดคุยหาทางออกในตรงจุดนี้กันดีหรือเปล่าอ่ะซึ่งการที่เขามีความลังเลแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็มีความหยิ่งหรือมีทิฏฐิอะไรบางอย่างในตัวเขาอ่ะเป็นความเชื่อที่เขายึดมั่นอยู่ในใจไง แต่ถึงแม้ว่าไพ่จะบอกว่าเขาจะยังสับสนอยู่ว่าจะทำยังไงกับมันต่อไปเนี่ย มันก็มีแนวโน้มดีๆอยู่นะในตอนท้ายอ่ะไพ่ The World บอกว่าเรื่องราวปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะได้รับการคลี่คลายแล้วก็จบยุติลงกันได้อย่างดีอ่ะไม่ว่าจะจบดีหรือจบร้ายก็แล้วแต่ โอเคทีนี้เรามาดู Oracle กันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่การประสบความสำเร็จนะถ้าหากว่าความคิดความมุ่งหวังของคุณเนี่ยคือต้องการให้มีการมาพูดคุยหาทางออกในข้อสรุปปัญหาต่างๆที่อยู่ในใจเนี่ยท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณจะได้รับสิ่งที่คุณต้องการนะ แม้ว่าอาจจะมีปัญหาความล่าช้าในการคิดตัดสินใจกันไปบ้างอ่ะแต่แล้วอ่ะเหมือนกับก็ไม่อยากให้ปัญหาเนี่ยมันค้างคาใจอยู่นานๆไง ทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวคุณเองอ่ะเนี่ยจะมีการมาพูดคุยหาข้อสรุปในตรงจุดนี้กันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วมันก็ไม่ค่อยเอื้อหรือเกื้อหนุนให้คุณพบเจอกับความรักที่ดีสักเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เข้ามานะครับ เนี่ยคุณอาจจะเคยมองสนใจใครอยู่อะแต่แล้วอะคุณก็ต้องจบยุติกับความคิดตรงจุดนั้นไปไงเพราะมันมีเรื่องหน้าที่การงานที่ต้องยึดแล้วก็รักษามันเอาไว้อะ ทำให้ไม่สามารถมองในเรื่องความรักได้ในตอนนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าจะมีคนเข้ามาเนี่ยก็อาจจะเข้ามาอย่างรวดเร็วมากแบบที่คุณเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลยอะเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานหรือว่าจากการพูดคุยติดต่อธรรมดาแต่ทีเนี้ยคุณก็ต้องมองในเรื่องหน้าที่การงานการเงินเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าตัวคุณก็ยังลังเลใจอยู่ที่จะเดินหน้ากับความรักครั้งนี้อย่างเต็มที่ดีหรือเปล่าทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ ในความคิดของเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกดีกับคุณอยู่นะไพ่ควีนเหรียญบอกว่าตัวเขาอ่ะก็อยากที่จะมีการช่วยเหลือส่งเสริมติดต่อพูดคุยกับคุณอยู่ตรงจุดนี้อ่ะหรืออีกแง่หนึ่งก็คือเขาอาจจะมองว่าคุณน่ะก็เป็นคนที่ใจดีแล้วก็คอยเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเขาอยู่ก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยไพ่แปดไม้เท้าบอกว่าเขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันมาแบบรวดเร็วกระทันหันมากเกินไปอ่ะเหมือนกับเขาไม่ต้องการให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันเดินหน้าไปแบบว่าพัฒนาไปไวขนาดนี้ไงเขาอยากจะให้รอดูสถานการณ์รอดูท่าทีกันไปก่อนอ่ะ เนี่ยเขาก็คิดมากกังวลอยู่เหมือนกันแหละอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณอ่ะไปเร่งรีบกับสิ่งต่างๆกับเขามากเกินไปไงคือดูแล้วอ่ะเขาน่าจะยังไม่มีความพร้อมที่จะมาเดินหน้ากับความรักตรงนี้สักเท่าไหร่อ่ะเนี่ยไพ่สองเหรียญนะเขาอาจจะมีหน้าที่ธุระที่ยุ่งมากที่ต้องจัดการทำกับสิ่งนั้นหรืออาจจะมองว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่ยุ่งมากก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรักระยะไกลรักทางไกลก็ได้นะระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะ ยิ่งเป็นการมาย้ำเลยว่าคุณไม่ควรที่จะไปเร่งรีบรวบรัดในการเดินหน้าทางความรักตรงนี้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งรีบตัดสินใจที่จะจบยุติกับความรักตรงนี้ไปเลยหรือว่าจะบีบคั้นให้ได้รับคำตอบที่ชัดเจนในระหว่างกันอ่ะ เนี่ยคุณควรจะปล่อยให้เวลาเนี่ยมันเดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วก็ศึกษาดูใจดูท่าทีกันไปก่อนอ่ะ ถ้าหากว่าคุณทำให้ความรักเนี่ยมันค่อยๆเติบโตแล้วก็มีการเรียนรู้ศึกษาเข้าใจในตัวกันและกันเป็นอย่างดีเนี่ยมันก็จะช่วยให้ความรักของพวกคุณอ่ะมีความแข็งแรงที่มั่นคงขึ้นได้นะถ้าหากว่าจะมีการตกลงคบกันจริงๆอ่ะ โอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วนะครับ จากหน้าไพ่คนวันจันทร์ที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยดูมันก็จะนิ่งๆมึนตึงกันไปสักหน่อยหนึ่งนะ ไพ่สี่ดาบอะความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณอะมันจะดูหยุดนิ่งไม่ค่อยมีการเดินหน้าทำอะไรที่มันชัดเจนกันมากอะ แล้วก็ไพ่เดอะมูนเนี่ยพวกคุณอะต่างก็มีสิ่งที่คิดเครียดกังวลอยู่ในใจอยู่นะแต่ก็ไม่สามารถที่จะมาพูดคุยเดินหน้าทำอะไรกันตรงจุดนี้ได้อะในเรื่องราวที่คุณคิดอยู่เนี่ย ไพ่สามเหรียญบอกว่าคุณกับคู่อะคนใดคนหนึ่งอะหรือทั้งคู่เลยก็ได้นะอาจจะมีธุระหน้าที่ของตัวเองอะที่ต้องเดินหน้าไปทำกับสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะมากเลยไงแล้วไพ่ควีนถ้วยก็บอกว่าคุณน่ะอาจจะต้องรู้สึกคิดเครียดกังวลกับสิ่งต่างๆในเดือนนี้ค่อนข้างมากเป็นพิเศษนะแต่คุณก็ทำใจยอมรับกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้อยู่อ่ะต้องปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปอะครับ เพราะคุณก็เข้าใจดีไงว่าต่างฝ่ายต่างก็มีธุระหน้าที่ของตัวเองกันอยู่ตรงจุดนี้อ่ะ แล้วถ้าหากว่าที่ผ่านมามันเป็นปัญหาที่คุณเนี่ยต้องแบกกับความรู้สึกต่างๆเป็นความลับเอาไว้โดยที่ไม่เปิดเผยกันเนี่ยทั้งๆที่ถ้าหากว่ามีการเอ่ยปากพูดคุยกันออกมาปัญหาต่างๆก็คงได้รับการคลี่คลายแต่คุณกลับไม่ทำกันนะ ไพ่ควีนถ้วยก็บอกว่าคุณควรจะลองเปิดเผยความรู้สึกตรงนี้แล้วก็พูดคุยในปัญหาต่างๆตรงจุดนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ ในความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่เด็กถ้วยนะอย่างแรกเลยต้องบอกว่าเขาอ่ะก็ยังรักแล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะเขาพร้อมที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะให้มันพัฒนาเป็นสิ่งที่ดีขึ้นอย่างที่คุณต้องการได้นะครับถ้าหากว่าคุณขอเขาอ่ะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในตอนนี้มันเป็นไพ่ Tower อ่ะมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมารุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากอ่ะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องโอกาสทางหน้าที่การงานการเงินของเขาไงที่ต้องเดินหน้าไปทำกับสิ่งนั้นมากกว่า เนี่ยเขาก็จะใช้ชีวิตแบบหมกมุ่นแล้วก็อยู่กับตัวเองทำหน้าที่การงานของเขาจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ บางทีอ่ะเขาก็อาจจะรู้สึกอยู่แล้วแหละว่าคุณรู้สึกมีปัญหาอะไรบางอย่างนะ แต่ทีเนี้ยเขาก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจพูดคุยอะไรกับคุณออกไปตรงจุดนั้นอ่ะเหมือนกับคุณเงียบเขาก็จะเงียบไปด้วยอะครับแล้วก็ไปคิดกังวลคิดต่างๆนานาเอาเองอะว่าปัญหาต่างๆคืออะไรแบบมโนจินตนาการโดยที่ไม่ได้มองในความเป็นจริงของปัญหาที่มันเกิดขึ้นเลยอะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Oracle จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณอ่ะเชื่อแล้วก็ใส่ใจสนใจในเรื่องราวความรักความรู้สึกดีๆที่คุณมีเอาไว้นะครับ เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีปัญหาที่คุณรู้สึกไม่ดีคับข้องหมองใจอยู่อ่ะแต่ว่าคุณก็ต้องเก็บเงียบมันเอาไว้ไงอย่างที่เห็นนะว่าเขาก็มีเรื่องธุระหน้าที่อะไรที่เขาต้องทำกับตรงจุดนี้อยู่อ่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบกับเขาแบกความรู้สึกตรงนี้เอาไว้อ่ะ เพราะถ้าหากว่ามาพูดคุยปัญหากันตรงจุดนี้ มันอาจจะมีผลเสียในเรื่องหน้าที่การงานของเขาได้ไง เนี่ยหากคุณมองดูแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำอ่ะคุณก็ต้องอดทนกับตรงจุดนี้ต่อไปนะแล้วก็มองความรักในแง่ดีเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าตัวเขาน่ะก็ยังรักแล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนวันจันทร์นะมีความรักที่ดี มีความสุขสมหวังในสิ่งต่างๆหาทางออกในเรื่องราวต่างๆที่คุณพบเจอได้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ